สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องตาตั้มกวายโย Channel วันนี้นะครับตั้มมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับมาให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนผลิตภัณฑ์วันนี้นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหัวไชเท้านะครับ ทุกคนอ่าพอพูดถึงหัวไชเท้าใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะคิดถึงแบบ หัวไชเท้าเหรอเอามาทำอะไรเอามาใช้อะไรใช่ไหมทุกคนก็จะได้รู้จักและสรรพคุณของมันในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งหัวไชเท้าที่ตั้มพูดถึงนะครับ ก็จะเป็น ตัวน้ำตบนะครับ ทุกคนที่ทำให้ตั้มหน้าใสหน้า glow ได้ขนาดนี้นะครับ ทุกคนซึ่งน้ำตบตัวนี้นะครับตั้มใช้มาเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์เลยนะครับ ทุกคนเพื่อทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามันใช้ดีจริงหรือว่าจกตานะครับ ซึ่งตั้มใช้มาแล้วนะครับ ผลที่ได้รับนะครับ ไม่ต้องรอเซอร์ไพรส์เลยก็คือเห็นกันอยู่เลยนะครับว่าหน้าดูดีขึ้นแล้วก็ดู glow ดูสว่างขึ้นนะครับ ทุกคนเพราะว่าตั้มใช้น้ำตบหัวไชเท้าตัวนี้เลยครับ Radish Hya Essence นะครับทุกคนตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำตบหัวไชเท้านะครับที่จะมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะครับแล้วก็วิตามินต่างๆนะครับทุกคนและตัวน้ำตบตัวนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะครับมีใบหน้าที่ชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับและทำให้ใสขึ้นแล้วก็ดู glow ขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนเพราะว่าส่วนผสมหลักๆของเขาเลยคือตัวไฮยานะครับหรือ hyaluronic นะครับทุกคนที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรานะครับเช่นทุกคนมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเรื่องริ้วรอยก็จะช่วยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องแบบว่าผิวแห้งแตกแบบนี้ครับผิวเสียแบบนี้หรือว่าผิวเสียจากแสงแดดหรือผิวเสียจากอากาศหนาวๆแบบนี้ทุกคนแล้วก็ใบหน้าที่แบบไม่มีความชุ่มชื้นนะตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมหลักๆคือไฮยาลูรอนนะครับที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้าของเรานะครับและก็ตัวนี้นะครับยังมีตัววิตามินด้วยนะครับที่จะทำให้หน้าของเรานะครับลดสิวลดจุดด่างดำลงนะครับทุกคนแม่หน้าของเรานะครับมีรอยสิวนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตั้มพูดขนาดนี้แล้วทุกคนอยากเห็นขวดข้างในของเขาแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็คือกล่องของเขานะจะเป็นลักษณะแบบสีดำขาวแบบนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งแบบแพคเกจจิ้งของเขานะครับดูเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หูตัวนี้นะครับขวดมาในรูปแบบขวดใสแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เนื้อของเขานะครับเป็นเนื้อเข้มข้นนะครับไม่ได้เป็นน้ำเหลวๆแบบเหลวเหมือนน้ำเปล่านะครับจะเป็นน้ำแบบเหลวๆหนืดๆมีความเข้มข้นของสารสกัดนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเนื้อของเขานะครับพอหยดออกมานะครับจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับจะเป็นเนื้อหนืดนะครับทุกคนแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะครับ ตบลงไปบนใบหน้านะครับคือฟินมากคือกลิ่นนะครับหอมแบบอ่อนๆนะครับทำให้เราสบายขึ้นนะครับรู้สึกสดชื่นรู้สึกเฟรชขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากตบไปหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับทุกคนรู้สึกว่าซึมเข้าไปสู่ใบหน้ากันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็คือน้ำตบตัวนี้นะครับที่ตั้มได้พูดไปนะครับก็คือตัวน้ำตบหัวไชเท้านะครับซึ่งเป็นสารสกัดออร์แกนิกเลยนะครับทุกคนเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะครับก็ใช้ได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับมีตัวไฮยาลูรอนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและตัววิตามิน บี สาม ด้วยนะครับทุกคนซึ่งตัวน้ำตบตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะครับแล้วก็รอยสิวนะครับแล้วก็พวกริ้วรอยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับทำให้หน้าตั้มละเอียดยิบขนาดนี้คือลดรูขุมขนของเราให้เล็กลงได้ด้วยนะครับทุกคนคือแบบขวดมาในหนึ่งร้อยมิลลิลิตรขนาดนี้นะครับแล้วก็ใช้ไปเห็นผลมากสำหรับตั้มนะครับคือตั้มใช้ไปเป็นระยะสองอาทิตย์ตั้มมีใบหน้าที่ glow ขึ้นแล้วก็ดูอิ่มน้ำแล้วก็หน้าละเอียดมากขึ้นนะครับทุกคนซึ่งสำหรับความคิดตั้มนะครับตั้มแต่งหน้าไปก็คือแต่งหน้าติดทนมากกว่าเดิมด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร กันเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นสารออร์แกนิกจากธรรมชาติเลยนะครับทุกคนถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับตั้มจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตั้มขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย